อ่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคน ฮัลโหล
อืมผมลงยุ
บอกจะนอนไงแล้วเคี้ยวอะไรตุ้ยๆเลยฮะ
ผมต้องกินก่อนไงผมลืม
ฮัลโหล สวัสดีครับผมเพิ่งเรียนเพิ่งเรียนเสร็จเลยเลิกช้าเลย ดึกเลยวันนี้
น่ะ เชื่อกิน
ก็พี่เพิ่งเรียนเสร็จเนี่ยพี่อยู่
กินอกไก่
อืม
ที่กินของทอดทอด
เขากินอะไร โอ้โห ฟิตเว้ย
ไม่ได้กินทุกวันหรอก
เดี๋ยวนี้ฟิตใช่ไหม
จะตามพี่ไม่ทัน
พี่ต้องเพิ่มน้ำหนักก่อน
ผมก็ต้องเพิ่มเหมือนกัน
เราอะเพิ่มนู่นสิบโลนู่น
เพิ่ง เป็นเฮ้ย พี่ไมค์
เราเพิ่มสิบโลนู่น
สิบห้า
สิบห้าเลยเหรอ แปดสิบอ่ะนะ
ตอนนี้ผมประมาณเท่าไหร่ หกสิบสอง
มันโอ้ยใช่เหรอ เจ้าความรัก จริงเหรอพี่ใหม่น้ำหนักเท่ากันเลยเนี่ย ตอนนี้พี่หนักหกแปดอ่ะ
เรามาไลฟ์ ให้แฟนคลับดูเรากิน
อืม อร่อยจัง
อืมอร่อยจัง
<laughs>
นอนดึกสุดยอด
สุดยอด
พี่มิวเพิ่งเลิกครับ
หึอะไรนะ
ไม่พี่เขาบอกนอนดึกสุดยอดไงพี่ บอกพี่เพิ่งเลิกเรียน
เออเพิ่งเลิกเรียนเลย
มดขึ้น
อืม
โอ้ วันนี้ทำไมคนดูเยอะจัง
ผมจะสองหมื่นแล้วอะ
สิบเก้าจุดแปดเอาสองหมื่นแล้ว
ได้สองหมื่นแล้ว เนี่ยทุกคนชวนกลับคุยไปก่อนนะผมกินข้าว
ผมเลยคำหนึ่ง
ไปฟิตเนสมาปะ
วันนี้ไปเลย
เล่นอะไรวันนี้
อก
อก
หน้าแข็ง อืมยุ่งมาก อุ๊ย
อะไรอยู่ในหัว
อุ๊ย อกไก่
<laughs> ใช่เหรอ
ล้างมือก่อน
อ๋อ น้องหายไปแล้ว
อ้าว เมื่อกี้มันขึ้นหยุดเชื่อมต่อชั่วคราวครับพี่
ถึงว่ามันค้างๆตอนนี้แบบ หิวด้วยง่วงด้วย
Love you guys เด็กๆกินตอนดึกนิสัยไม่ดีทำให้อยากกินด้วย
ทุกคนต้องเป็นเพื่อนกันครับ
ไหนบอกไม่กินมื้อดึกไงพี่มิว
หิวอ่ะ
พี่มิวเพิ่งเลิกครับ
ก่อนเรียน ก่อนเรียนกินได้แค่นิดเดียวเองอ่ะ เวิร์กหกหมดเลย
พี่มิวแก้มตุ๋ยมาก สิวผมขึ้นอีกแล้ว
มันชอบขึ้นลงปาก
พักผ่อนน้อยอ่ะพี่
แอบไปพูดอะไรไม่ดีเปล่าเดี๋ยวไปขึ้นลงปาก
อืมนี่ก็ไม่ปากเท่าไหร่นะ
อะ
โอ้โห พรุ่งนี้จะสอบ แต่ก็อยากดู
อ่านหนังสือเสร็จหรือยังครับ
ต้องสอบก่อนนะครับ อืมแต่ช่วงนี้สอบกันหลายที่ครับ
ไม่เทอมมาช่วง
สู้ๆครับ ผมไม่มีสอบ
หนีห้าว นี่คือนั่งมาตั้งแต่
อะไรนะพี่
เขาบอกว่า รอตั้งแต่สาม
ขอให้สำลัก
ใครบอกเขาให้ผมรัก
เมย พี่เมย
สาธุ คนที่ชอบแช่งคนอื่นเนี่ยสาธุ
อืม พี่เมยชอบแกล้งคนอื่น
มันทำไมเสียงสะท้อนอ่ะ เอาไม่สะท้อนแหละ
Say happy birthday to me. Happy birthday ครับ อะไร โอ้ยจะจาม ผมมันเป็นทรงมากเลยตอนนี้
เพิ่งตัดไม่ใช่หรอ
ใช่พี่ มันก็ ดูสั้นลงไม่เท่าไหร่ ก็ยาวอยู่ กับไม่กินอะไรหรือ กินจนหมดแล้วครับ
ครับบอกกันมาก็แอบกิน
สองหมื่นหกแล้ว
โอ้ย
อย่าลืมแปรงฟันกันนะ หรือฟันผุ อืม พี่มิวหยุดกินสักห้านาทีแล้วมาคุยกันก่อน
ก็ให้น้องพูดหน่อย
มีแต่ มีแต่พูดถึงพี่มิวบอกว่าเรื่องกินมืดกินดึกกินดึกเนี่ย
คนมันหิว
เนี่ยมาแล้วกินอีกแล้วกินเก่งเนี่ย
หิวอ่ะ ขอป้อนน้องหน่อยฮะอ้าม อ้าม
เป็นปลาเลย
เดี๋ยวให้อาหารปลาเลย
พี่มิวกินจริงจังมาก
เริ่มหิวแล้วนะคะ
ผมก็ยังหิวหิวอยู่เลยเนี่ย
อ้าวแย่แล้วไม่ได้นอนแล้ว
มีอะไรกินไหมเนี่ย
แล้วแฮมเบอร์เกอร์ไม่มีเหรอในตู้เย็น
อ๋อเออใช่ผมเพิ่งฝากเพื่อนซื้อแฮมเบอร์เกอร์ไปเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวผม นี่รวบไปเลย เคยดูเรื่องอีกาป่ะพี่
เคย
นี่ผมเป็นเกนจิ
ต้องทำทรงนี้เลย
คือดืด
ทรง ทรงดีเจน
ทรงอะไรนะ
ทรงดีเจน ไม่ไปรอๆกัน
ทรงคนไหน อ๋อที่มันมาข้างหน้านะพี่
อืมไม่รู้ว่าที่เซ็ตเซ็ตแล้วแบบเหมือนเป็นหลอดๆอยู่ข้างหน้า
เป็นก้อนๆใช่ไหม
ใช่ ไว้พอแล้วเดี๋ยวอ้วน
เนี่ย
เออ
มันไม่เป็นก้อน ไม่ได้ ผมมันต้องยาวมากนะ
อืม
นั่นทรงผมหรือรังนกอีอี ม้วนเป็นรังนกก็ได้
แต่ข้างหน้ายังยาวอยู่
ยาวพี่ข้างบนก็ยาว ดึงขึ้น
อ๋อ
โอ้ ทำผมดีๆก่อน
อ้าย แป๊บนึงนะไปทิ้งขยะก่อน
น้องสิวขึ้นใช่ไหมใช่ครับ ที่กลับมาจุกไหม ไม่มียางครับ อยากดูธารไทป์ซีซั่นสองแล้ว ยังไม่ได้ถ่ายเลยครับ มีคนแอบร้องเพลง
บนแหละ
มีคนแอบร้องเพลง
ใครแอบร้องเพลง
พี่มิวไง
ไม่ได้แอบร้องเพลง
นอนดึกสิวก็ขึ้นหรอก ใช่ครับ สิวเยอะมาก สองเม็ดครับ
แต่งหน้าบ่อยไง
ใช่ เพิ่งได้พักหน้าก็ขึ้นเลย
หึ
ได้พักหน้าวันนี้ก็ขึ้นเลย
เอา
เมื่อวานผมก็แต่ง
โอ้ยหัว
ยิ้มแล้วก็นอน
เที่ยงคืนแล้ว
เนี่ยแวะมาทักทาย
เดี๋ยวมาทักทายทุกคน
พี่ๆแฟนคลับ
โอ้ยสองหมื่นแปดแล้วอ่ะ
อย่าเพิ่งนอนกดไหลย้อนนะ
กดไหลย้อนกดไหลย้อน เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ต้องตื่นตีห้าเนี่ย
จะสาว เชงเม้งอะนะพี่
อะไรนะ
เชงเม้งอะนะพี่พี่ไปอยู่เชงเม้งที่ไหนจังหวัดอะไร
ชลบุรี ชลบุรี แล้วที่บ้านออกตีห้าครึ่ง
เออแต่ว่าตอนตอนเด็กๆแต่ก่อนเนี่ยเวลาผมไปเชงเม้งอะ
อย่างรีบ อืม
ผมต้องออกจากบ้านประมาณตีสามอะไรเงี้ยแล้วแบบ
หึ
แม่ก็ชอบไปปูที่นอนในรถแล้วก็นอนในรถไป
ทำไมต้องเช้าขนาดนั้นนะ
เพราะว่าผม ผมต้องไปไหว้สอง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 หรือสามที่นั่นแหละ
อืม
มีของฝั่งทางแม่แล้วก็มีของทางญาติอีก
เอาแล้วเขาไปวันเดียวกันเลยเหรอ
ใช่ก็ไปทีเดียวเลยเป็น
อืม โอ้โห
ก็ไปไหว้หลุมของแม่ก็ประมาณ หกโมงอะไรเงี้ย แล้วก็กินข้าวแล้วก็ไปไหว้
อืม
อีกอีกหลุมหนึ่ง
อืม
ก็เสร็จประมาณเที่ยงเที่ยง อีกหลุมหนึ่งหลุมใหญ่เว้ยมันแบบ รวมรวมญาติหลายคน
อ่ะมีแบบนั้นด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
นี่คือจังหวัดอะไรอะ
ไม่จำไม่ได้ไม่น่าจะน่าจะชลบุรีแหละพี่
โอ้ย ที่แบบต้องไปโปรยสายลุงใช่ไหม
อะไรนะพี่
ที่แบบต้องไปโปรยสายลุงวะ
อะไรนะครับ
เราได้เราได้โปรยสายลุงปะ
โอ้ยพี่แบบแต่งหลุมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ผมเซ็งอย่างหนึ่งเวลานั่งรถไปเชียงเม้ง
ทำไมอะ
จะเหม็นปลาหมึก
หึ
จะมีปลาหมึกแห้งไว้ด้วยพี่ผมว่า
หึคืออะไรปลาหมึกแห้ง
เป็นปลาหมึกแบบเป็นตัวพี่แล้วเป็นปลาหมึกบดแห้ง
อันนี้คือเอาเอาไปไหว้เหรอ
ๆใช่ใช่ใช่ มันก็จะมีกลิ่น
เอ๊ะทำไมบ้านพี่
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ไม่เห็นมี ที่แบบที่ต้องไปทานโรงเจป่ะได้ทานโรงเจป่ะ
ใช่ข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ย
เออข้าวต้มที่แบบข้าวต้มจืดจางที่ข้าวน้อยๆมีแต่น้ำเยอะ
ใช่ใช่ใช่ กลับก็จืดจืด
ๆเออใช่ไหม
ก็ต้อง
กินอะไรไม่ได้เลยแล้วที่บ้านชอบกินจังเลย
ใช่ แต่มันก็ได้ feel ดีพี่
อืม อันนี้เราอาบน้ำหรือยัง
ยังเนี่ยผมว่าจะไลฟ์เสร็จแล้วค่อยไปอาบ
อืม ที่ตอนแรก เล่น คอมหนึ่งสี่ดาวแล้วอะ
ไปหล่นนะพี่
เมื่อวานล่วงถึงคอมสองอะ
ใช่พี่
อืมนี่แบบ
กดอะไรครับพี่สิงห์
ฮะ
กดกับพี่สิงห์ครับพี่
ใช่เล่นกับสิงห์ด้วย
สองคนเหรอ
เล่นเองด้วยอืมเมื่อวานแบบไม่มีใครเล่นเลย
เมื่อวานผมก็ไม่ได้เล่น
เมื่ออะไรกดกับสิงห์ ได้มาหนึ่งดาวยังไม่พ้นคอมสองเลยแต่ตอนนี้ขึ้นมาคอมหนึ่งเลย
อีกนิดเดียวพี่
เนี่ยไม่ยอมเล่นกับพี่เลยชอบเล่นแต่กับเพื่อน
เอ้าก็มันกดห้าไงพี่
ไม่ยอมชวนเลยเดี๋ยวนี้
<laughs> มันมีตี้เพื่อนอยู่แล้วไงแบบครบครบตั้งแต่แรกแล้ว
อืมอืม
เฮ้ย
คืออะไร
เปล่าพี่ดิวบอกเขาคุยกันไม่อ่านคอมเมนต์เลยมึง
<laughs>
save หวานใจ
save หวานใจ ต้อง save หวานใจนะตอนนี้
อ่านอยู่ครับ
ก็บอกพวกเราไปนอนไหมปล่อยเขาจีบกันไป ไหนกลับร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็ว
เพลงอะไรพี่
อยากร้องเพลงอะไรก็ร้อง
ฉันไม่ยอมให้เธอเดินไปกับใครคนไหน
เออไม่ยอมกันเลย
<coughs> ดึกแล้วเสลดเยอะ
เบิ้ลอีกแล้วเบิ้ลอีกแล้ว
พี่กับตาเยอะมากพี่กับง่วงครับ
เขาบอกดูแลสุขภาพด้วยนะ
เออใช่พี่เดี๋ยวนี้โควิดแรงมากเลย
อืม แรงจริง
แบบลามไปทุกวงการนักนักบอลติดตั้งหลายคนเลยตอนเนี้ย
อืม นี่เราฝึกงานเราใส่แมสด้วย
ก็ตอน นั่งในออฟฟิศก็ไม่ได้ใส่
ใส่เถอะเอาจริง แต่น่ากลัวนะ แบบเวลาไปข้างนอกอ่ะ
น่ากลัวจริงพี่ แบบเราไม่รู้ว่าใครเขาไปทำอะไรกันมาบ้างเนาะ
อืม เราจึงอยากอ่านบทธารไทยแล้ว
นั่นดีผิดละทานไทยเขาจะเลื่อนถ่ายไหมนี่
อ๋อต้องได้ถ่ายสิ
ถ้ามันถ้ามันไม่ไม่เบาลงอะตอนนั้น
อืม แต่น่าจะเบาแล้วไหมช่วงนั้นอะอีกตั้งหลายเดือน
ไปนอนเถอะนะคะง่วงแหละดูออก
ใครง่วงผมไม่ง่วง
ไปนอนไปอาบน้ำได้แล้วปิดไลฟ์ต้องหลับแน่เลย อ๋อเดี๋ยวอาบน้ำก่อนครับ
เมื่อไหร่ผมจะตรงสักที
ผมอะนะ
ฮะ
หมายถึงผมเหรอหรือว่าพี่
หมายถึงพี่สิ
ที่ดัดพี่ชีรอบนั้นนะนะ
อืม
ยาวเลยพี่
มันหย่อยอ่ะ
มันก็เซ็ตยากอะพี่ถ้าผมตรงอะ
อืม
พี่น้องคือไม่ไหวแล้วอะไหวอยู่ครับ
ไว้อยู่ครับเหรอไว้อยู่ครับเหรอ ปกติพี่กัฟนอนตีสี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ถึง
ถึง
ผิดคนแล้วไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่กัฟแล้วเป็นใคร
ไอ้กุ๊บ
กุ๊บไหนวะ
แปดไอ้ครับ
อะไรกัฟอะไร แล้วกุ๊บนี่ต้องหน้าตาเป็นยังไง
เป็นแฝดหน้าตาเหมือนกับเลย
แล้วนิสัยเป็นยังไง
เหมือนกับทุกอย่าง
แล้วตอนนี้กุ๊บอยู่ไหนไหนลองลองเรียกกุ๊บมาดิไอ้กุ๊บไอ้กุ๊บอยู่ไหนกุ๊บไอ้กุ๊บกุ๊บ
กุ๊บกุ๊บ ว่าไง
กัฟอยู่ไหนแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียกให้ครับพี่ ครับครับ ว่าไงครับพี่
เดี๋ยวพี่ขอคุยกับกุ๊บแป๊บนึงดิ
<laughs>
ขอคุยกับกุ๊บแป๊บนึง
เหนื่อยแล้วพี่ไอ้กูไปนอนละ
ไม่เอาเรียกกุ๊บมาคุยก่อนไหนเมื่อกี้บอกกุ๊บนอนตีสี่
ไม่เอา เกรงใจไอ้กุ๊บ
ไหนบอกกุ๊บนอนตีสี่ไงเมื่อกี้เนี้ย
วันนี้มันง่วง
อะไรนะ
วันนี้มันง่วง
แต่กัฟไม่ง่วง
กับก็ง่วง อยากเห็นแมวจูค่ะแมวจูอยู่บ้านครับผม
แมวจู แมวจูไม่มีที่คอนโดนะ
<laughs> เล่นอะไรกัน กุบกับเนี่ย
กรุบกับ เป็นน้องกุ๊บกิ๊บ
กุบกับ
กุ๊บกับกุ๊บกับเป็นน้องพี่กุ๊บกิ๊บ
กุบกิ๊บไหนครับ
พี่กุ๊บกิ๊บ
ชอปเปอร์ไปไหนคะ
ชอปเปอร์ไปนอนครับชอปเปอร์นอนตั้งแต่สามทุ่มครับ ชอปเปอร์เป็นเด็กอนามัยครับเพราะชอปเปอร์ต้องตื่นมาตักบาตรตอนเช้า
อืมจือจือจือ
โอ้โหสิวเป่งแล้วที่คิ้วอ่ะ
ให้แฟนคลับดู
มีสิวผมก็มีโอ้ยทำไมขี้แมงวันเยอะจังเลย
อืม
ตอนเด็กไม่มีเลยนะมันเพิ่งขึ้น โอ้ยใช้คำว่าตอนเด็ก
ตากแดดอะไรพวกนี้พี่
ตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่ กุบกับกุบกับ เมื่อไหร่กุบกับจะพา พาน้องมิวขึ้นคอนบ้างครับ
คอนคิวเลอร์นะครับพี่
คอนเจอริง
คอนจูริง ทำไมของผมภาพมันช้ากว่าเสียง
เมื่อกี้ของ เมื่อกี้ของเรามันเน็ตมันกระตุกอะไรไม่รู้ เมื่อไหร่จะพาพี่ขึ้นคอนบ้าง
นะทันกันแหละ
เมื่อไหร่จะพาพี่ขึ้นคอนบ้าง
เมื่อไหร่จะพาพี่ขึ้นคอนบ้าง ผมยังต้องให้เพื่อนพาขึ้นเลย อืม เราจะไปนอนกี่โมงครับพี่
เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะลาทุกคนแล้วก็ไปนอนแล้ว
อือฮึ พี่กลับเล่นพับจีเปล่า เล่นไม่เก่งเล่นยาก
เล่นไม่เก่งเล่นไม่เก่งเหรอเล่นไม่เก่งเหรอ ไปทุกคนถึงเวลานอนของเราแล้วเพราะพรุ่งนี้ผมต้องไปเชียงใหม่ตอน ตีห้าครึ่ง บ๊ายบายนะครับทุกคน
ฝันดีนะครับ
ฝันดีนะครับทุกคน
อือฮึ
บ๊ายบายนะครับ
บายบายนะครับ อยากเห็นพี่กับดุลในซีรีส์บ้าง มันไม่ใช่ตัวตนผมครับ
เดี๋ยวไปเรื่องไปเรียกกรุ๊ปมาเดี๋ยวไปเรียกกรุ๊ปมาดุเลย
ไปโก้ไปโก้ไปโก้มาดิ ว่าไง
เดี๋ยวบอกกรุ๊ปนอนแล้วไง
จะเรียกมันมาจากเตียงเมื่อกี้
อ๋อ สงสารกรุ๊ปให้กรุ๊ปไปนอนไป
<laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับพี่
บ๊ายบายฝันดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
ฝันดีครับทุกคน
ไว้เจอกันในไลฟ์รอบหน้าครับ
ในไลฟ์เลยในไลฟ์ จึงครับผม see you again next time บ๊ายบาย good night sweet dream everybody.